ปัจจุบันนะครับ เป็นความต้องการเกี่ยวกับสังคมนะครับ คือ ต้องทำตามเพื่อให้เพื่อนยอมรับนะครับ แล้วก็สภาพความเป็นอยู่ ก็มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับผม ส่วนข้อที่สองนะครับ ความต้องการเกี่ยวกับอาชีพ ความมั่นคงเกี่ยวกับอาชีพ เช่นข้าราชการ อาชีพที่รายได้สูง บริษัทเอกชน เจ้าของธุรกิจแล้วก็อาชีพอิสระนะครับ ส่วนหัวข้อที่สามนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเพศ ก็จะมีความแบบหล่อ ความหลากหลายเกี่ยวกับเพศแล้วก็ การต้องการยอมรับจากสังคมจากเพื่อนนะครับ แล้วก็สภาพนะครับ หัวข้อที่สี่นะครับ เกี่ยวกับความหมายในชีวิตนะครับ คือหน้าที่การงานนะครับ เพื่อให้ครอบครัว สุขสบายมีความอบอุ่นแล้วก็ มีสุขภาพแข็งแรงครับขอบคุณครับ
โอเคครับปรบมือครับ ผ่านไปนะครับหมู่หนึ่งนะ ลองดูอีกสักหมู่ครับ หมู่ที่สองครับที่เสร็จที่สองหมู่เจ็ดครับเชิญครับ ใช้ได้ใช้ได้
เมื่อสักครู่เป็นหมู่ที่1นะครับ เมื่อสักครู่เป็นหมู่หนึ่ง
เดี๋ยวส่วนร่วม
นำเสนอก่อนเพื่อนนะครับ
อธิบายแป๊บนึง
เสร็จก่อนเพื่อนให้นำเสนอก่อน ต่อไปเป็น หมู่7นะครับ
ค่ะสำหรับหมู่7นะคะ จากการแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ ความต้องการของคนวัยหนุ่มก็แบ่งออกเป็น 4 ด้านด้วยกันนะคะ ด้านสังคมค่ะ ก็คือยอมรับจากเพื่อนนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ด้านบิดามารดา ในนักเรียนบางคนวัยรุ่นบางคนอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ขัดแย้งกันนะคะ แต่ ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูแล้วก็ดูแลนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ค่ะ จะเห็นได้ว่าเด็กบางคนเนี่ยตอนนี้ขาดสัมมาคารวะเดินจะชนครูอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องมีการอบรมนะคะนักเรียน ส่วนด้านที่2ค่ะ ด้านอาชีพนะคะ คนวัยหนุ่มสาวตอนนี้นะคะ อยากที่จะได้เงินเดือนเยอะๆ อยากที่จะมีงานที่มั่นคง แล้วก็อยากที่จะมีหน้าที่มีหน้าตาทางสังคมค่ะ ด้านเพศนะคะ เราก็จะรู้จักบทบาทของการเป็นชาย การเป็นหญิงมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายนะคะ จากเดิมที่เป็นเด็กก็ เปลี่ยนเป็นวัยรุ่นวัยหนุ่มสาวนะคะ แล้วก็เริ่มที่จะมีความสนใจทางเพศมากขึ้นค่ะ และด้านสุดท้ายนะคะ ด้านความหมายของชีวิตค่ะ มีการตั้งเป้าหมายของชีวิตนะคะ โดยส่วนใหญ่ทุกคนก็อยากที่จะมีครอบครัวที่อบอุ่น มีชีวิตที่มีความสุขใช่ไหมคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ อยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับปรบมือครับ เข้าไปเขียนชื่อให้ดีนะครับหมู่อะไร เดี๋ยวเพื่อนมาขโมย เอามาส่งนะครับส่งที่วิทยากรประจำหมู่นะฮะ โอเคครับนี่คือตัวอย่างฟังแล้วคล้ายๆกัน หมู่หนึ่ง หมู่เจ็ดคล้ายๆกันนะครับคิดว่าหมู่2 3 4 5 6 8คงไม่ต่างกันเนาะ คงไม่ต่างกันถ้าต่างกันเดี๋ยวจะมาตรวจเองหรอกนะเวลาเราจะหมดแล้วนะครับก็ฝากพวกเรานะครับ นั่นแล้วใช่แล้ว
ดีใจไม่ได้นำเสนอนะครับ <laughs> เวลาหมดนะครับ
ยังไม่เสร็จนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มโอ๋ชาแนลด้วยนะครับ
นะครับ ก่อนจากกันครับ อย่าลืมสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของคุณธรรม
ฝากติดตามช่องหนุ่มโอ๋ด้วยนะครับ
คุณธรรมจะต้องแทรกเข้าไป
ขอบคุณและสวัสดีครับ
ในความเป็นครูตรงนี้แทรกให้กับเด็ก